สวัสดีครับ นี่นะก็มาถึงอีกอันนึงนะครับ อันนี้คือเรากำลังจะเช็คนะ เช็คเพื่อที่จะส่งไปให้ลูกค้านะครับพรุ่งนี้นะ นี่นะ เป็นยังไงบ้าง คือมีคนถามมาเราก็เลยจัดให้นะครับ แล้วก็ราคาค่อนข้างจะถูกด้วยนะครับ แต่มันเป็นของจีนนะ ฉะนั้นถ้าเป็นของจีนก็อาจจะต้องแบบว่า ยอมรับนิดนึงนะครับ เรื่องของคุณภาพนะครับ ตัวนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งไปฮะ ส่งไปให้ช่างกุญแจที่นครสวรรค์ เขาสั่งไปให้พ่อเขาหรือไงไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยว อุ๊ย ไม่ใช่ ไม่เป็นไรเอาไปว่าทำงานมือเดียวไม่ค่อยถนัด อันนี้นะครับก็คือข้อดีของมันก็คือว่าเนี่ยอย่างที่บอกนะ หมุนนะครับ หมุนแล้วก็กดลง แล้วก็ล็อก นี่คือข้อดีนะครับ ส่วนข้อดีข้อหนึ่งก็คือใช้แบตเตอรี่นะฮะใช้เขาเรียกว่าเสียบปลั๊ก 12 วัตต์ 12 โวลต์ได้นะฮะ โอเคเนาะ นี่ดูชัดนะ ก็งานกันทั่วไปนะครับ ก็คือพอใช้ได้นะครับ แต่ว่าอะไรมันไม่ค่อยมีนะ แต่เราก็รับประกันฮะ คืออย่าให้ถึงขั้นต้องเสียนะฮะ ปกติเขาขายที่ 25,000 บาทอะไรไงไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าของเราเนี่ยขายอยู่ที่ 19,900 บาทนะครับ ไม่รวมจัดส่งนะ ราคานี้พิเศษสำหรับช่างกุญแจนั่นนะครับ ต้องเป็นช่างกุญแจนะฮะ ถ้าไม่ใช่ช่างกุญแจก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะ เพราะอะไรต้องเป็นช่างกุญแจ เพราะว่าถ้าเป็นช่างกุญแจนะคุณจะใช้เป็นไง นึกออกปะ ถ้าคุณใช้เป็นเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องสอนนะครับ ถ้าไม่ใช่ช่างกุญแจเราก็จะมีค่าสอนต่างหากนะฮะสำหรับคนที่ไม่ใช่ช่างนะครับ โอเคนะ 19,990 บาทครับ ราคาจริงใจ สั่งเองขายเองนักเลงพอนะครับ โอเคไหม นี่ จริงๆแล้วจะสั่งตัว S9 Plus แต่ว่ามัน ออปชันมันน้อยกว่า S9 ธรรมดา ก็เลยต้องกลับมาขาย S9 ธรรมดาเหมือนเดิมนะฮะ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะเห็นไหม อันนี้ไม่ได้เสียบปลั๊กนะ เพราะขี้เกียจหาปลั๊กมาเสียบ มานี่แหละ นี่จะมีตัวตรงนี้1อันนะครับ ตรงนี้1อัน ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับ ล็อกไม่ให้โยกเยกได้เห็นไหม พอเราคลายปุ๊บ มันก็จะโยกเยกได้ โยกเยกได้ ก็โอเคอะแต่เครื่องจีนเวลาเสียบชอบเสียบตรงนี้ พอเสียบนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะหาอะไรไม่ค่อยได้เลยนะฮะ ยังไงก็อย่าทำเสียเนาะ โอเค ขอบคุณมากนะครับ ชอบกดไลค์นะ ใช่กดแชร์ ถ้าอยากไปช่างกุญแจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ